ตอนนี้เราจะลองฝึกตามหนทางของตัวเองนะคะ คือละความลุ่มหลง ของใช้ ไม่จำเป็นต้องแบรนด์แพงๆ ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อ แต่ถ้ามันใช้ได้เหมือนกัน คุณภาพ ใกล้เคียงก็จะเอามาทดแทน เครื่องสำอางค่ะ จะไม่เน้นแบรนด์ยี่ห้อ ถ้ามันใช้แล้วไม่แพ้ มันก็น่าจะใช้ได้ แล้วก็ส่วนตัวเนาะ ตอนนี้อายุ สี่สิบแปด ไม่ ไม่เคยฉีดหน้านะคะ แต่ตรงนี้ปลอม จมูก อันนี้จริง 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 อันนี้ไม่เคยฉีด ยังไม่เคยเอาสารอะไรเข้าร่างกายเนาะ มีแค่ซิลิโคนตรงนี้ค่ะ ที่เป็นของปลอม ก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำอะไร จะดูแลตัวเอง แล้วก็จะลองดูว่าไม่ใช้ของแพงมันจะได้ผลไหม อะไรเงี้ยค่ะ ลองย้อนสอนดูซิ ในโลกอ่ะ เขาไปเขาพัฒนา แต่เราคิดว่าอันนั้นมันเรื่องของเขา แต่เราสิ่งที่เราทำได้ เพราะเราจน เราจะไม่วิ่งตามใคร เราจะลองพัฒนาภายใน แล้วก็ลองแบบ ก็เราจนอ่ะ เราก็จะใช้ความจนอ่ะ พลังตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งคนในโลกอ่ะเยอะนะ ที่ว่าไม่ได้รวยแล้วแบบไม่มีเหมือนเขาอ่ะ เพราะถ้าเราเอาแต่ใจจิตที่วิ่งตามวิ่งตามสังคม วิ่งตามโลก แต่เราไม่เท่าทันความคิดตัวเอง ไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักใจตัวเอง ไม่รู้จักความสุขของตัวเอง ไม่มีพลังภายในอ่ะ อืม มันก็ทำให้ไม่มีความสุขแท้จริงไหม อันนี้กำลังลองใช้ ตัดโลกภายนอกอะค่ะ ตัดปัจจัยภายนอก เรียนรู้ที่ตัวตัวเอง แล้วก็จะดูว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้แค่ไหน เออ จำเป็นไหมที่จะต้องใช้ทุกสิ่งมาเสริมมาเติมมาแต่งอะไรเงี้ยค่ะ ว่ามันพออยู่ได้ไหม เพราะว่าเราระลึกถึงรุ่นแม่พ่อ รุ่นทวด รุ่นปู่ย่าตายาย ที่ท่านไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ ทุกอย่างใช้กำลังแล้ว ท่านเหล่านั้นอยู่ได้อย่างไร ในยุคสังคมเก่าอะค่ะ อยู่ได้อย่างไร และเราโตมาเราก็มีความสุขนะ ช่วงเด็กๆอะ มายุคหลังๆนี่พอมาดิ้นรนตาม สังคมมาก เรากลับมองเห็นว่าเปลือก ทุกสิ่งเป็นเปลือก เปลือกนั่นย่อมหมายถึงว่า ไม่สามารถค้นพบตัวเองได้เลย วันนี้มาลองดูนะคะ เผื่อว่าจะมีประโยชน์ แต่กับเราเรามีประโยชน์ เพราะว่ามันประหยัด เรามีเงินก็เหลือไง เมื่อก่อนเราใช้ของแพงนะ เครื่องสำอางชุดเป็นพันสองพัน อุ้ยหลักหมื่นหลักหกเจ็ดพันเรากล้าซื้อ ค่ะ แต่ตอนนี้คือเราลองมาใช้แบบ สิ่งที่สามารถทดแทนกันได้อะว่าผิวเราอะมันจะอยู่ได้ไหม โดยการที่นอนหลับให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆ ลองมาใช้แบบ โบราณนะคะ ความโบราณอะ ว่ายุคปัจจุบันอะเราจะสามารถดำรงอยู่ได้ไหม ถ้าเราแข็งแกร่งภายใน แล้วก็ไม่ ไม่จิตตามสังคม ลองดูนะคะ ว่าเราจะต้านทานได้ไหม นะ <laughs>